เริ่มตั้งแต่นะคะดูหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Nature of Work ซึ่ง ในการเรียนการสอนเนี่ยค่ะอาจารย์จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็พูดภาษาไทย เนื่องจากว่าอะไรนะคะน้องๆจะค่อยๆปรับตัวนะคะซึมซับภาษาอังกฤษ เพราะว่าเวลาที่ไปสัมภาษณ์อะค่ะนะคะเขาจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะแม้แต่คนไทยก็ตามที่คุยกับเรานะคะเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นน้องจะได้คุ้นชินนะคะว่าอ๋อ Nature of Work อ๋อ Nature of Work นะคะมันก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบของงานนั่นเองนะคะมาไปเริ่มตั้งแต่นี่เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ โอ้มันเริ่มแต่อยู่ที่บ้านเลยนะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมตัวเองนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราไปบินเนี่ยค่ะ การทำงานบนเครื่องบินเนี่ย หมอบอกว่ามันมีความ กดนะคะความดันของอากาศเนี่ยนะคะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากกว่าการทำงานที่พื้นดินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราเองเนี่ยนะคะจะทำงานหนักขึ้นด้วยนะคะเราก็เลยจะต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหาร ทุกอย่างเนี่ยนะคะเพื่อที่จะพร้อมที่จะไปบินนะคะนอกจากเรื่องของร่างกายแล้วเนาะ หน้าตาเราด้วยนะคะใครเป็นสิวเป็นอะไรเนี่ยก็จัดการตัวเองนะคะไปเล่นน้ำทะเลมาหน้าดำเชียวพวกเนี้ยนะคะก็นะดูแลตัวเองนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าพอเราขึ้นเครื่องปุ๊บเนี่ยเราใส่ยูนิฟอร์มปุ๊บเนี่ยคือเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเนาะของสายการบินไปแล้วเนี่ยนะลากกระเป๋าไปทุกคนก็จะมองโอ้โหแอร์หน้าไหม้เชียวโอ้โหสจวตหน้าเขลอเลยนะมันก็เนาะเราเป็นหน้าเป็นตาของบริษัทอะเนาะ มาพร้อมละนี่เห็นไหมคะสุขภาพดีหน้าตาเตรียมพร้อมนะคะเราก็จะต้องไปที่นี่เลยค่ะต่อ ไม่ได้เดินขึ้นเครื่องเลยนะ <laughs> ไปที่สนามบินนะคะ อย่างบางสายการบินที่ไม่ได้มี Operation Office เนี่ยนะคะเขาก็จะไปที่เครื่องบินแหละนะคะแต่ถ้ามี Operation Office เนี่ยนะคะเราก็จะไปที่ สำนักงานที่สนามบินก่อนนะคะไปเพื่ออะไรเหรอคะเช็คข่าวสารนะคะไม่ใช่เช็คข่าวสารบ้านเมืองนะเช็คข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Safety เรื่องความปลอดภัยเนาะ Emergency เนาะ เขามีเรื่องของเหตุฉุกเฉินอะไรเพิ่มมาไหมนะคะตอนนี้มีก่อเหตุวินาศกรรมที่ไหนไหมเขาให้เราแบบ ความปลอดภัยอยู่ในระดับไหนนะคะที่เราต้องรู้ First Aid การปฐมพยาบาลตอนนี้เขามีอุปกรณ์ใหม่ๆโหลดขึ้นมาบนเครื่องไหมเราใช้เป็นหรือเปล่านะคะ Service ต่างๆช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วเรามีเครื่องดื่มแบบใหม่นะนี่เห็นไหมคะเราต้องเข้าไปเช็คนะคะบอร์ดนะถ้าเราไม่เข้าไปเช็คเป็นไงคะ เลยขึ้นเครื่องปุ๊บอ้าวตายแล้ว มันคือน้ำอะไรนะคะน้ำผลไม้ทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลยแบบนี้นะคะเราก็จะทำงานได้อย่างไม่คล่องตัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปอัปเดตความรู้ด้วยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะสำหรับการทำงาน Cabin briefing นะคะ briefing แปลว่าการประชุมสั้นๆนะคะ Cabin briefing เนี่ยคืออะไรนะคือการประชุมในการทำงานบนเครื่องบินนะคะก็จะมีหัวหน้าของเรานะเขาเรียกว่า purser หรือว่า chief purser นะก็จะมีหัวหน้าหนึ่งท่านเนาะแล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆเนี่ยนะคะที่ประชุมด้วยกันนะอย่างในตัวอย่างเนี่ยมานั่งอยู่ 5 คน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีเยอะมากนะอย่างอาจารย์ทำ Boeing 747 แบบนี้ค่ะ นักบิน 3 คน แอร์ประมาณ 20ถึง22 23 คน เยอะมากนะคะเต็มลำเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องบินมันลำใหญ่เนาะจุผู้โดยสารได้300 กว่าถึง 400 กว่านะคะเพราะฉะนั้นแอร์ก็จะเยอะเวลาประชุมทีก็จะเยอะนะคะเขาประชุมเรื่องอะไรกันหรอนะประชุมตั้งแต่เรื่องของผู้โดยสารนะมีผู้โดยสารพิเศษขึ้นเครื่องไหมนะคะผู้โดยสารพิเศษหมายถึงอะไรนะคะผู้โดยสารที่ใช้รถเข็นเนาะวีลแชร์มี เด็กเนาะมี baby มีชายนะคะมีเด็กทารกมีเด็กๆนะคะมี ผู้โดยสารพิเศษนะคะหลายกรณีเหมือนกันนะคะที่ขึ้นมากับเรานะคะรวมทั้งเรื่องของอาหารนะคะอาหารพิเศษต่างๆนะคะหรือว่าสมมติวันนี้เรามีผู้โดยสารอยู่ 300 คนนะคะเขาก็จะบอกว่าอ๋อวันนี้อาหารนะคะอาหารเรามี 300 บวกกับ extra นะคะเผื่อเราทำ6เนาะมาอีก 5 ที่สมมุตินะคะแล้วก็เรามีอาหารพิเศษด้วยนะวันนี้มีเด็กทารกขึ้นมา 10 คนมี เด็กๆขึ้นมาอีก20 คนมีป้าคนเนี้ยนะคะ 28A จะกินอาหารซีฟู้ดมีคุณลุง 32C นะคะ จะกินอาหารที่น้ำตาลน้อยอะไรแบบนี้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของอาหารนะคะซึ่งจะมีเยอะมากนะคะซึ่ง เวลาที่เราจะเข้าไปเป็นแอร์สจ๊วตเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเรียนซึ่งรายละเอียดก็เยอะพอสมควรนะคะ รวมถึงเรื่อง special need ต่างๆนะคะว่าผู้โดยสารเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครั้งหนึ่งอาจารย์ได้รับ information ว่า มีผู้โดยสารท่านหนึ่งนะคะขึ้นเครื่อง แล้วก็ผู้โดยสารคนเดียวนะเขาขอนั่งเก้าอี้3ที่แล้วก็ตกกระจาย เฮ้ย นั่งเก้าอี้3ที่นะคะ นั่งเก้าอี้3ที่เนี่ยนั่งคนเดียวนะคะเราต้องไปหาเข็มขัดเนี่ยพิเศษให้เขา นะคะแล้วเขาก็ขอข้าวปั้นญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมอะค่ะขอเนี่ย20 ชิ้นโอ้นะถ้าใครเคยกินเนี่ยก็จะรู้ว่าแค่ชิ้นเดียวเนี่ยอิ่มมากแล้วแล้วก็ขอน้ำอีกแบบโหลนึงเราก็ตกใจโอ้โหตายแล้วนะคะปรากฏว่าเวลาที่ขึ้นเครื่องมานะคะอ๋อ นะคะท่านคือซูโม่นะคะท่านคือซูโม่นะตัวใหญ่มากนะคะซึ่งนั่งเก้าอี้ business class ก็ไม่ได้ก็เลยต้องนั่ง economy เนี่ย3ที่นั่งติดกันแล้วเราก็หาเข็มขัดเนี่ยนะคะ extension seat belt เนาะเอาเข็มขัดมาต่อกันนะคะแล้วก็รัดนะคะก็เนี้ยค่ะก็คือเป็น special need เนาะว่าใครต้องการอะไรบ้างนะคะ